ก็
ช่วงนี้ก็นำทุกท่านมาสู่คลิปที่ 2 ในงานสมโภชพระพุทธรูปนาคปรกหลวงพ่อสำเร็จนำโชคนำชัย วัดโคกโพนและพญานาคทั้งสี่ตระกูล เป็นงานที่ยิ่งใหญ่จัด 9 วัน 9 คืน ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 9 มีนาคมนี้ แล้วก็มีพิธีการงานบุญอะไรต่างๆ มากมายนะ ก็วันนี้ก็พาทุกท่านดูชมบรรยากาศงานบุญที่วัดโคกโพนนะ ทุกท่านด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ YouTube วัดเสลา
ให้มาไวๆ มาเร็วๆ มาช่วยกันจัดสถานที่ เพราะว่าเมื่อเช้าและกลางวันเราก็มี
โสภณ เอ้ย เราที่วัดโสภณ วัดโคกโพน วัดโคกโพน วัดโคกโพน
ตอนนี้ช่วยกันมา แล้วก็เตรียมน้ำเสิร์ฟทุกท่าน น้ำชากาแฟ ตอนนี้ยังขาดอยู่ ก็บอกให้กับท่านทุกท่านได้มาร่วม
เพราะว่าประดับด้วย จะมี
รับทราบแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อาจารย์นำชัย
สาธุ
อาจารย์นำชัย ช่วงสวดนะ ยินน้ำสวดบ่อย
พระพุทธรูปนาคปรก อันนี้ก็ในส่วนของได้พุทธาภิเษกนะ ในค่ำคืนนี้ก็จะมีประกอบพิธีพุทธาภิเษก สาธุ สาธุ <laughs> เออ นะ บรรยากาศ บรรยากาศ
พ่อแม่พี่น้องที่มาถึงแล้วอยากจะมาสอยดาวนะครับ ท่านสอยดาวก็ท่านก็ช่วยวัดด้วยนะครับ แล้วก็ท่านได้ของรางวัลกลับบ้านด้วยนะครับผม บัตรราคา 20 บาท
ก็เนาะ พระพุทธรูปนาคปรกวัดโคกโพนนะ อันนี้วันนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 9 มีนาคมเนาะ เป็นพิธีเปิดงานและก็สมโภชพระพุทธรูปนาคปรกหลังจากที่สร้างมาหลายปีนะ ก็ถึงพิธีเปิดนะ ก็มีเจ้านายใหญ่โตของบ้านเมือง แล้วก็ดาราดังนะมาร่วมสมโภช การยักย้ายช่วงกลางวันนะ ก็ช่วงเย็นละนะ ก็ช่วงนี้ก็พุทธศาสนิกชนก็กำลังกลับบ้านไปพักผ่อนนะ กรรมการแผนกต่างๆ
เตาไมโครเวฟนะครับ หม้อหุงข้าว หม้อสุกี้ หม้อชาบูนะครับ ตู้น้ำร้อน เตารีดไฟฟ้า กระติกน้ำร้อนตรงนี้นะครับ รวมแล้วอยู่
อ๋อ โยมมันตักบาตร 108 ท่านตักบาตร 108 เข้าไปข้างในนะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะ ปางต่างๆ ให้ท่านได้สักการะกราบไหว้บูชาภายในฐานพระพุทธรูปนาคปรกเนาะ ก็สร้างพระพุทธรูปต่างๆ ให้ท่านได้สักการะได้กราบไหว้กันอย่างเยอะแยะมากมาย ใช้แสลมเป็นพื้นผา เป็นผนังไปก่อน แต่ก็สวยงามดี ก็ประดับไฟอย่างดีและก็สวยงาม นี่ก็อุโบสถนะทุกท่าน ยามแดดร่มลมตก
ให้ท่านลุ้นเอานะครับผม จักรยานคันเล็กนะครับ คันเล็กราคา 1,200 บาทนะครับ
นี่ก็บริเวณด้านล่าง ลานรถจอดรถ ลานบุญลานธรรม และข้างนอกบริเวณทุ่งนาก็จะเป็นที่ฉายหนัง ที่แสดงมหรสพนะครับ
ของเราก็ขอเชิญทางนี้นะครับ
แล้วก็ที่คุณเจ้านาคปรกเนาะ ในการพุทธาภิเษก เข้าไปดูด้านใน ด้านในมีอะไรนะ แล้วเข้าไปดูในใต้ฐานอีกชั้นหนึ่งของพุทธรูปนาคปรกนะ ก็จะมีพระพุทธรูปนอนองค์ใหญ่นะครับ พระพุทธรูปนอนนี่ พระพุทธรูปปางต่างๆ ผนังถ้ำต่างๆ ที่สวยงามนะ ที่วัดโสภณวิหารนะทุกท่าน ก็มีน้ำยาสมุนไพรด้วย ว่านสมุนไพร ว่านร้อยแปดด้วยนะทุกท่าน หอม หอมกรุ่น หอมกรุ่นนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นพุทธรูปนอนองค์ใหญ่ ปางสีหไสยาสน์เนาะ แล้วก็ในส่วนของผนังถ้ำในและใต้ฐานพระพุทธรูปนาคปรกทุกท่าน แล้วก็มีพุทธรูปนาคปรก พระพุทธรูปบรรทมนะ ศิลาไสยาสน์ นี่ก็บริเวณหน้างานเนาะ นี่ก็บริเวณงาน มีศาลาทานข้าว ศาลาประกอบพิธีกรรม และก็ปะรำพิธีประกอบพิธีกรรมในงานครั้งนี้ แล้วก็ศาลาวิหารเนาะ ที่พักของญาติโยม นี่ก็ในส่วนนี้ก็จะมีสระน้ำ เครื่องพุทธาภิเษกต่างๆ อย่างมากมายนะทุกท่าน นี่ก็วัตถุมงคลเนาะ พุทธาภิเษก เพื่อใช้ในการพุทธาภิเษกนะ ในค่ำคืนนี้นะ และทุกๆ คืน จนเสร็จงานนะ ทุกท่านทุกคนก็มีวัตถุมงคลอะไรต่างๆ อย่างมากมาย
คนบุญหลายเด้ โตนั่นดุ ยามใดได้เฮ็ดบุญยามนั้น มันคนธรรมดาเด้ โอ้ย คนนี้เด้อ
นี่ที่อาสน์สงฆ์ประกอบพิธีกรรม นี่ประกอบพิธีกรรม
อาจจะเต็มก่อนนะ ก็ช่วงนี้ทางพระคุณท่านหลายๆ ตำบลก็ได้มาเดินทางมาถึงมณฑลพิธี ปะรำพิธีในตรงนี้ ก็ขอประชาสัมพันธ์ถึงคณะกรรมการแล้วก็ที่อยู่ทางบ้าน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตรงนี้นะครับก็บูชา 59 บาทนะครับ ก็ถือว่า
องุ่น
เอาไว้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์แล้วก็บูชานะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ แล้วก็
บรรยากาศของงานนะทุกท่าน สาธุ
ร่วมกับวัดบ้านโคกโพนของเรานะครับ บูชาพระประธานในพระอุโบสถก็สักการะบูชาได้นะครับผม เข้ามาถ่ายรูปได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผม